ดูสว่านนี้ครับ ผมก็สั่งมาในเน็ตนะครับ เห็นราคามันถูกดี นะ แปดเก้าร้อยแปดร้อย รวมส่งก็กว่าบาท แปดร้อยกว่าบาทนี่แหละครับ โอเค ผม เห็นมัน ที่ผม ซื้อตัวนี้มาก็เพราะว่า มันเขียนว่าอะไรเก้า เนี่ยครับ ที่ผมก็ใช้ไปบ้างแล้วนะนิดหน่อยนะครับ มันจะเลอะๆหน่อยผมก็เพราะว่าผมใช้มาแล้ว ผมลองใช้ไปแล้วนะครับวันนี้ก็เลยเอามาถ่ายคลิป ให้ได้ดูกันนะ ไอ้ที่ ผมเห็นใน มันจะเขียนบอกว่า อะไรนะ เนี่ยครับ มันเขียนว่า เก้าสิบห้าโวลต์ จริงหรือเปล่านะครับ ก็ เห็นไหมครับ ก็มีของแถม อยู่ มีตัวนี้นะครับ แล้วก็อะไร หัวขัดกระดาษทรายด้วยนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ สงสัยเอาไว้ขัดสีรถ นะ แล้วก็ พวก ที่ขันน็อตสว่านดอกสว่าน เยอะแยะไปหมดเลยครับที่มันติดในกล่องมา โอเค นะครับ ผมจะใส่แบตแล้วนะ แบตมันจะบอก จะบอก นี่ครับถ้าเรากดแชร์มันจะบอกว่าแบต สามขีดนี่คือเต็มนะครับ เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะลองใส่ ดอกนี้ดูแล้วกัน เฮ้ยไม่ใช่ โอเคนี่ก็คง นี่ก็คงจะเป็น ปรับ ปรับขันสกรูนะครับ ตรงนี้ตัวนี้ก็เป็น เห็นไหมตรงนี้เป็น ขันสกรู ตัวนี้ก็เป็นสว่านตรงนี้ก็เป็นกระแทกนะครับ เดี๋ยว เอาสกรูก่อนแล้วกัน นะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองถอดแบตออกให้ดูนะ ก่อนที่ผมจะถอดเดี๋ยว ผมจะลองวัดดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นไปตามที่เราคิดไว้ไหมนะครับ ผมจะหมุนหมุนไปที่โวลต์นะครับ จิ้มเข้าไปเลย แต่วัดจริงได้แค่สิบสองโวลต์นะครับ นี่ครับแบต แบตนี้คือสิบสองโวลต์ นะครับ เขียนไว้ว่าเก้าสิบห้าโวลต์ อืมนะ เดี๋ยวผมจะแกะออกให้ดูเลยแล้วกัน แต่มันก็ใช้โอเคอยู่นะครับ สมกับราคามันนั่นแหละครับ อย่าไปซีเรียสนะครับ อันนี้ผมเอามาให้ดูเฉย เผื่อใครอยากสงสัยแบบผมบ้าง ก่อนที่จะตัดสินใจแบบผมนะ พอแกะออกมานะครับ เนี่ย มันก็จะมีวงจรอะไรสักอย่างนะครับ ก็จะมีข้างในนะ เป็นฐานที่เทียม ที่เห็นเห็นอยู่นี่น่าน่าจะ สามพัน นะครับ สามพัน มิลลิแอม มีทั้งหมดห้าก้อน นะครับ ก็มีแค่นี้ครับข้างใน โอเค ใส่ไว้เหมือนเดิมดีกว่า นี่ สปริงนี่มันจะหลุด โอเคทุกคน ใส่ไว้เหมือนเดิมแล้วกันนะ โอเค ก็มีแค่นี้ครับ สว่าน ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะ ก็เอามาใช้งาน Diy ต่างๆได้ครับ เก็บไว้แล้วครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว น่าจะหมดแค่นี้แล้วมั้งนะครับ แบตก็ใช้ได้ทั้งสองก้อนเลยนะ มีคัตเตอร์ให้ด้วยนะครับ โอเค กล่องก็ ก็ตามราคานะครับ กล่อง ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม